บดีคุณเนอวันนี้น้องโรล่ากันจะพาไปลน,นยังเป็น,น,นปลก้งนอกจะับรถไปเรื่อยๆค่ะเ,ออเดี๋ยวพ่าจะพาไปเยเพราะว่าตัวนี้ก็ยังตื่ออนเลยสภากันตนี้นทำอะรดอยู่น้ทสงาดิโฟนทำซานื่นถโเยยังาราดเข่งขง้ามมวนเดี๋ยวเราจะไปกันเลยปะ มาหข้าบน้าเข้าเบื้งคูเบ้งฟ้ามั่นละกบมาละโมเมนต์กระทางโมเมนต์กระทางหอยข้างนั่นเหรอนะ เรากระถากน้อยก้านประหัวทางนี้ก็ได้ยทนงนี้น้อยแค่ไหนจุดจุดจุดฮะแต่เฮองละเออเสียงเปลี่ยนอยู่เลยนะเป็นอะไรกินน้ำเย็นไรเอออากาศ้อนดีเออาสที่เข้าไปเบิ่งปลา ยังหากมาฮอดนี there, ่อาอนี okay. mm ่แหละกินเลยอเจอกันไหมโอเคมีบลายมีบลายวี่ีเรนี่ีบลาจกเบืงจกเบื่องตะลึง อ้าบาทนี้แล้วบับ,บเ,เงินผมมีพี่น้องเอ้ยได้จะไ,ได้เขียนชันมันนี้ไปเบ็ดติดนี่เขาให้ติดบ่อสะละูกจำลูก นี่ปลาปลานิ่นบ่อนั่นแห้ะเนาะมีต่ปลานี่สาวสูตรเอาเลยปลาเขาเองปลานี่ผัดโลในไดนี่ปลาเพียงปลาสการปลาปลาอาจะไม่มคือปลานิ่น ก้างเลยคอยสหลายเตเนีก็ลอยมดนั่นกางนี้กางนี่ปพับปลาอันนี้นินอยก็น้อยน้อยิ่มีแด่ก้างแล้ปนิ่งใครเนียก้างยู่แต่ว่าบกางลายโอ้ยแล้วบดป้านิ่ละ น้อยใช่โอ้ซีมาบาทนี้ซีมาบาทนี้อืม้มีบอืออือโอ้พี่น้องเลยขืดใจเลยน่ารักะลยไหมดูลาว่าซื้อปลาเมื่อพับพี่น้อง บ ja, okay. yeah, ่อต yeah. yeah. mm, ัวใหญ่ดอกหอยแานตัวใหญ่อ huh. ุ uh ้ยบบอยากเอาปันไดลยปานี right. uh ่คะเาอาเอานเดี๋ยวลาวดบอยาไอป้าว่าเอาหนาอยู่บเอะโบอยากปันไดเลยปานี่งอะอุ้ยนี่แต่ตัวนี้่ จะกระจายลูแล้วเอาเอาสองตัวนั่นบึงฮะดีปราบโดลา์บมีเงินเลยได้เดี๋ยวนี้ได้ยกทงไดกับบุมีแล้วเออแล้วบบมีแล้วจิงเอาจริง,ต,รงต้งไก่อันนั้น

ไม่มีอสาวน้อยอยู่บ้านได้แม่สาวน้อยมาลอตลาดนี่นบ้ารโพนคางามเนาะ

ใส่เลยเอไม่ใส่ใสไม่ใช่มันจะหมดตันไปไปอยากกินไข่นกกระทานี่บอสไปกินไงกินแบบคนกินลายน้ำเลยน้ำเลยจิ้หน่วยเอวอีขวายจิ้หน่วยบ่ร้อยหน่วยเลยได้เอาเลยลายพูดเราจะตอน,นนั้นีเมื่อต้มให้ลูก ม่คยซื้อหรอเอาแบบนี้นี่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 นี้เออเอาส่นะเอารับอาจนวดอ่ะอ่าคิหนวดแปดพันจ้าอะซ้อไหมนะได้กระนั้เอาลุนนะเดี๋ยวเดเบิ้งเดี๋เบิ้งเดี๋โอ้ยบุกเกินน้องชายกองบันนี้พีก็ซะ ให้รับน้าเอาอีกบิดกอนบิดกอนอยบลงอทิปแล้วเจาใส่ถุงก่าไดละสอ่สี่สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบลงทิปแล้วอาลงเลย ครับชิปแล้วโอ้ยไปลายดอกไข่วานนี่ซื้อซื้อไข่แต่หนึ่งแล้วชิมบอีกบอบออันนี้แม่บอก่ารุ่นมันบอกมี่ซื้อกันหน่อยนี่เนาะสองสี่ห้าสองสี่โอ้โหอิด ข้าวป้าก็กินเบียร์ร้อยน่วยในแม่สิมันมนร้อยน่วยเลนนะตามเบดนีเงินนี่แต่อะไรนี่ชิบวเฮือเงินดิมก เอาสแม่บ oh, ่สิันสามสามเอาสามหน่วยีอาหน้ากอโสี่หกแปดเอนอเอ้าโอ้ดูนนี้มาสามิแล้วเอาอันนึงตอนนี้ข่านอันนึงอรอะผัดกะเพรากินเนาะ แล้วมีแบบนี้ดิอันนี้เท่าไหร่นี่นาวสวใหญ่อะพ่อเอาเล่อง้อมได้ใส่ทุงเลยยกะยาจะห้อยข่้ยจ้าแล้วคนงอจ้าก็เลยกเจอเอาเนาะบไฮห้องสามชินมวยยังไง

เนอหักนตะวะแพงเลยเออมันน้อยอีกมันน้อยอีกวะยำยีเิอไปเขาจะาเมื่อเห็ดานี้กินนัทตูนบอปลาคอมาปีาเพิ่เท่าขนาดไนละบาานี้้านนี้แล้วลงรดละบาทนี้อ้านเลยนะทุกคนเขาก็จะมาเสียงเห็ดเลยยำเป็ดแดงในจนสีมากซอยนี้ก่อน เฮ้ยบุงก้อน да. ้เนี่ยบุงเนี่ยเฮ้ยดิเ้ตกใจมดมันครบบุงนภานาบุ้งมดเลยจนตายมันกัดคอเดียวว่าไม่เพียงจับบึงอ่อนลุยลดมันกัดคอโั้แม่มันยวม tao cốp nàng hoa. là cục bôn. Mona bay, nó một cái gì. Một mưa. Một mà Một mưa. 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 Một mà Một mưa. Một mưa. Một này Một mưa. Một mưa.